ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ Integrate Amp สวยคลาสสิกเสียงดี เสียงแนว High-end ผู้ดีอังกฤษมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer A U K สาม ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สภาพสวยมากนะครับ เป็นแอมป์นะครับที่ Pioneer ใช้วิศวกรของอังกฤษนะครับมาออกแบบนะครับ ตัวนี้คุณจอห์นแบมฟอร์ดนะฮะเป็นคนออกแบบแอมป์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะขายในประเทศอังกฤษนะครับ แนวเสียงให้เป็นแบบอังกฤษนะครับ แบบผู้ดีอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงจะเป็นแนวธรรมชาติแบบแฟลตนะฮะ นะครับ แนวเสียงของเขาก็คือเรียบง่ายเที่ยงตรงนะครับ นุ่มนวลสดใสนะครับ ตามสไตล์ผู้ดีอังกฤษนะครับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะรุ่นสามเสียงดีที่สุด รุ่นหนึ่งตอนนี้นะครับใน eBay นะครับ เว็บต่างๆเนี่ยราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับหมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ราคาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าหายากแล้วนะครับ ตัวนี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ อายุสามสิบปีแล้วนะครับ ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน เยนนะครับ สมัยนู้นนะครับ นานมากๆแล้วนะครับสามสิบปีที่แล้ว สี่หมื่นห้าพัน เยนนะครับ ก็ราคาถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และตัวนี้เนี่ยสภาพถือว่าสวยมากนะครับ ใครอยากได้แอมนะครับ เอาไป ไว้ฟังเพลงนะครับ เสียงร้องชัดๆ หวานๆนะครับ เสียงดนตรีชัดๆนะฮะ โดยที่ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบสไตล์อังกฤษนะฮะ ก็จัดได้นะครับตัวนี้นะครับ ผมว่าเสียงโอเคเลยนะครับ ถ้าใครชอบฟังแนวนี้กำลังขับสูงสุดนะครับ หกสิบ วัตต์บวก หกสิบ วัตต์นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ ตัวนี้น้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ เห็นตัวไม่ใหญ่มากแต่หนักนะฮะ หนักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในเลยนะครับ ตัวนี้ เขาออกแบบวงจรดีมากนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยภายในนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ วงจรต่างๆสวยงามนะครับเขาทำวงจรเหมือนพวก เน็ตนะฮะ เหมือนพวก เน็ต พวก Rotel นะครับ พวก เน็ต พวก Rotel นะครับ พวก Naim อะไรต่างๆ ก็ทำออกแบบวงจร แนวนั้นเลยนะครับ แนวนั้นเลยนะครับ มีวงจรนะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะด้วยนะครับ แล้วก็ volume ที่เขาใช้นะครับ เป็น volume อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่ volume นี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็ลดการเดินสายสัญญาณเลยนะครับ สายสัญญาณทุกอย่างจะอยู่บนแผงวงจรนี้นะครับ แล้วก็การปรับแต่งก็ทุกอย่างจะเป็นแทบจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ นอกจากระบบไฟที่วิ่งเข้ามากับระบบ ground เท่านั้นเองนะครับ เขาลดการเดินสายออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ภาคขยายใช้ทรานซิสเตอร์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ และอุปกรณ์ต่างๆนี่ใช้เกรด A อย่างดีเลยนะครับเนี่ย C ก็ for audio อย่างดีทุกอย่างนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงาม ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ เล่นสายได้ด้วยนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เล่นสายได้นะครับ หม้อแปลงสองร้อยวัตต์ก็เอาอยู่แล้วครับ ตัวนี้นะครับ สบายๆ เดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาซื้อง่าย ราคาไม่แพงนะครับ ใครอยากได้แอมป์ดีๆนะครับ เสียงดีๆ เอาไว้ฟังเพลงนะครับ ที่ใครชอบแนวแบบว่านุ่มนวลสดใสชัดเจนเที่ยงตรงนะครับ จัดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ ปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าสภาพสวยและหาได้ยากแล้วนะครับ ในบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ อีกหน่อยราคาก็จะดีดขึ้นไปไกลกว่านี้มากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปแรกนะฮะจะให้ฟังเสียงร้องหวานๆนะครับ ของเพลงสากลก่อนนะครับ แล้ว เอ่อหลังจากเพลงสากลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังดูนะครับ แนวเสียงนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเผื่อท่านที่ต้องการฟังหลายๆแนวนะครับ ว่าโอเคไหมเสียงดนตรีเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะครับ เสียงร้องชัดเจนแน่นอนนะครับ แนวผู้ดีอังกฤษเลยครับตัวนี้ เพราะว่าเครื่องนี้ออกแบบโดย คุณจอห์นแบมฟอร์ดนะฮะวิศวกรประเทศอังกฤษนะครับ เป็นคนออกแบบ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเลยนะครับ อันนี้ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ
There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem. She is a special one, she's never seen the sun. She only comes out when the moon is on the run and all the stars are gleaming. She's growing in the street, right up through the concrete, but soft and sweet and dreamy. There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem, with eyes as black as coal that look down in my soul and start a fire there, and then I lose control and have to beg your pardon. I'm going to pick that rose and watch her as she grows in my garden.
There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem, with eyes as black as coal that look down in my soul and start a fire there, and then I lose control and have to beg your pardon. I'm going to pick that rose and watch her as she grows in my garden. I'm going to pick that rose and watch her as she grows in my garden.
อ่าแล้วครับ เสียงดีมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบชัดเจนสดใสนุ่มนวลนะครับ ชัดๆนะฮะดนตรีชัดๆ เสียงร้องชัดๆ หวานๆนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังอีกนะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวรอแผ่นแป๊บนึงนะครับ ลองฟังหลายๆแนวดูนะครับว่าแอมป์ตัวนี้เนี่ยโอเคไหมนะครับ
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่ เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มี ยายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้น จนฝนลงเดือนหกหม วลนกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องคลวนมาเบาเบา สาริการ้องคลวนมาเบาเบา ที่ต้นสะเดา พี่เฝ้ายืน มอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเออคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว ลมพัดมาใจสั่นที่ฝันอยู่เดียว มองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นาง เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องคลวนมาเบาเบา สาริการ้องคลวนมาเบาเบา ที่ต้นสะเดา ที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเออคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว ลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียว มองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นาง
เป็นไงครับเสียงชัดเจนเที่ยงตรงเรียบง่ายมากๆนะครับ ใครชอบแนวแฟลตนะฮะชัดๆแบบ high-end นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หายากนะครับ ไม่ค่อยมีมานะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ